ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬในเดือนกันยายน 2566 บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬอยู่ในภาวะหดตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนอยู่ที่ร้อยละ -20.71 มีปัจจัยที่สำคัญจากด้านอุปทาน การผลิต หดตัวจากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมเป็นสำคัญและผลกระทบจากฝนที่ตกหนักในช่วงเดือนประกอบกับการชะลอตัวตามภาวะเศรษฐกิจโลกและด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย หดตัวจากดัชนีมูลค่าการค้าชายแดนเป็นสำคัญ สำหรับด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดบึงกาฬปรับลดลงจากหมวดอาหารสดและหมวดพลังงานโดยปรับตัวลดลงจากมาตรการลดค่ากระแสไฟฟ้าและราคาน้ำมันดีเซลของภาครัฐ เศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต ในเดือนกันยายน 2566 พบว่าหดตัวร้อยละ -35.80 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนได้จากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 54.77 จากปริมาณผลผลิตยางพาราและปริมาณผลผลิตปาล์มน้ำมัน ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬลดลงร้อยละ 86.36 -36.50 ตามลำดับจากอุปสงค์ที่ชะลอตัวตามภาวะเศรษฐกิจโลกและสต็อกยางพาราของประเทศคู่ค้าที่ยังอยู่ในระดับสูง ประกอบกับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักในช่วงเดือน อีกทั้งจำนวนอาชญาบัตรโคเนื้อลดลงร้อยละ -7.14 ในขณะที่จำนวนอาชญาบัตรสุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ 34.55 ดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ 40.97 จากจำนวนการจัดเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะภาษีมูลค่าเพิ่มโรงแรมและภัตตาคารและภาษีมูลค่าเพิ่มขายส่งขายปลีกลดลงร้อยละ 61.81 -50.88 และ -38.79 ตามลำดับในขณะที่การท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬยังคงมีการส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นร้อยละ 25.78 สำหรับดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ -0.59 จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมและจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมลดลงร้อยละ 17.74 -7.34 ตามลำดับในขณะที่จำนวนเงินทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.10 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ในเดือนกันยายน 2566 พบว่าหดตัวร้อยละ -1.07 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนได้จากเครื่องชี้ดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ 6.26 จากการส่งออกสินค้าชายแดนลดลงร้อยละ 15.99 คิดเป็นมูลค่าการส่งออกสินค้าเท่ากับ 274.88 ล้านบาทสินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่น้ำมันปิโตรเลียมโครงรถเกษตรเล็กรุ่น 4 เกียร์และ 8 เกียร์พร้อมอุปกรณ์ครบชุดและน้ำตาลทรายเป็นต้น ในขณะที่การนำเข้าสินค้าชายแดนเพิ่มขึ้นร้อยละ 24.57 คิดเป็นมูลค่าการนำเข้าสินค้าเท่ากับ 128.87 ล้านบาทสินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่พลังงานไฟฟ้าไม้ผสมแปรรูปและชาผงเป็นต้น ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 5.98 จากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่จำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่และปริมาณจำหน่ายน้ำประปาลดลงร้อยละ 32.5 18 ลบ 18.74 และลบ 1.48 ตามลำดับในขณะที่จำนวนการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.97 ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละลบ 1.57 จากจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์และจำนวนเงินฝากรวมลดลงร้อยละลบ 64.86 ลบ 4.71 ตามลำดับในขณะที่จำนวนสินเชื่อรวมเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.64 สำหรับดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 2.05 จากรายจ่ายประจำส่วนราชการเพิ่มขึ้นร้อยละ 6.78 คิดเป็น 337.84 ล้านบาท ในขณะที่รายจ่ายลงทุนส่วนราชการลดลงร้อยละลบ 12.23 คิดเป็น 152.08 ล้านบาทด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬพบว่ารายได้เกษตรกรในเดือนกันยายน 2566 หดตัวร้อยละลบ 52.44 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละลบ 54.77 เป็นผลมาจากผลผลิตพืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬมีปริมาณผลผลิตลดลงอย่างต่อเนื่องประกอบกับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักในช่วงเดือนและผลกระทบของเอลนีโญต่อผลผลิต ด้านราคาสินค้าเกษตรขยายตัวจากข้าวเปลือกเป็นสำคัญตามอุปทานข้าวของโลกที่ตึงตัวจากผลของภัยแล้งและมาตรการระงับการส่งออกข้าวของอินเดียด้านการเงินพบว่าปริมาณสินเชื่อรวมขยายตัวร้อยละ 1.64 เท่ากับ 32,614.60 ล้านบาทขยายตัวจากเดือนก่อนหน้าในอัตราที่ลดลงโดยเฉพาะสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นจากธุรกิจสาธารณูปโภคและธุรกิจในภาคบริการเป็นสำคัญในขณะที่ปริมาณเงินฝากรวมหดตัวร้อยละลบ 4.71 เท่ากับ 21,795.04 ล้านบาทสำหรับด้านอัตราแลกเปลี่ยนบาทต่อดอลลาร์เดือนกันยายน 2566 อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนเนื่องจากนักลงทุนรอความชัดเจนของนโยบายภาครัฐที่อาจมีนัยยะต่อเสถียรภาพและเศรษฐกิจไทยเสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดบึงกาฬในเดือนกันยายน 2566 อยู่ที่ร้อยละ 3.09 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนและปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้าจากดัชนีราคาผู้บริโภคจังหวัดบึงกาฬในหมวดอาหารสดและหมวดพลังงานโดยปรับตัวลดลงจากมาตรการลดค่ากระแสไฟฟ้าและราคาน้ำมันดีเซลของภาครัฐแม้ว่าราคาน้ำมันเบนซินปรับสูงขึ้นตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกสำหรับการจ้างงานในเดือนกันยายน 2566 อยู่ที่ร้อยละลบ 8.73 ด้านการคลังในเดือนกันยายน 2566 พบว่าผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมมีจำนวน 529.04 ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ 7.36 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนโดยเป็นผลการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำจำนวน 337.84 ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ 6.78 และรายจ่ายลงทุนจำนวน 152.08 ล้านบาทลดลงร้อยละลบ 12.23 สำหรับผลการจัดเก็บรายได้ในเดือนกันยายน 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 47.44 ล้านบาท ลดลงร้อยละ -27.79 จากการจัดเก็บรายได้ของหน่วยงานราชการอื่นๆ สำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกาฬ สำนักงานธนารักษ์พื้นที่บึงกาฬ และสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่บึงกาฬลดลงร้อยละ -62.31 -8.09 -6.17 และ -4.90 ตามลำดับในขณะที่การจัดเก็บรายได้ของด่านศุลกากรบึงกาฬเพิ่มขึ้นร้อยละ 84.90 สำหรับดุลเงินงบประมาณในเดือนกันยายน 2566 พบว่าขาดดุล 520.01 ล้านบาท สะท้อนบทบาทการคลังในการสนับสนุนเศรษฐกิจในประเทศ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬ และสามารถดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดบึงกาฬได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬหัวข้อผลการปฏิบัติงาน และหัวข้อศูนย์ข้อมูลเศรษฐกิจ ขอบคุณค่ะ